สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการนะสาวชาเนาะ คุณพี่พี่อาจจะตกใจอีก เพราะบ่าวเหนือหยุดหลายวัน
อืม
แล้วก็วันนี้ได้มารับของนะสาวชาเนาะ
อืม
น้องแม่บ้านเกาหลีครับพี่น้องเอ้ยวันนี้มาถ่ายคลิปพี่เขาปั่นจักรยานมา มาเอาของที่ทำงานนะสาวชาเนาะ
พอดีน้องมีเปิดโรงงานชำแหละเนื้อไก่ส่งในประเทศเกาหลีใต้จ้ะ
เออ
น้องก็เลยมีน้ำใจส่งไก่มาให้กิน
ส่งไก่มาให้กินครับเดี๋ยวนี้ออกก่อนที่อยู่บ่าวเหนือ
อืม โอ้ยเป็นหยังก็กินเลย
นี่
อืม
น้องเขาส่งไก่มาข้างในนะครับน้องเขาว่าอย่างไรสาวอีสาน พี่บ่าวเหนือกับพี่สาวอีสาน
น้องอยากให้พี่บ่าวเหนือกับพี่สาวอีสานได้กินไก่โรงงานของน้องว่าซ่า
อืมน้องเปิดโรงงานนะครับ
น้องเปิดโรงงานไก่ชำแหละเนื้อไก่ส่งในประเทศเกาหลีทั่วทุกพื้นที่ในเกาหลีเลยว่าซ่า
โอ้ขอบคุณน้ำใจของน้องเนาะ
อ่ะ อืม
เดี๋ยวบ่าวเหนือขอแกะใส่กระเป๋าด้วยพี่น้องเด้อ คือแบบตั้งแต่สาวอีสานเนี่ย
อืม
แบบเป็นแบบนี้บ่าวเหนือใส่จักรยานไปไม่ได้ครับ
อืม
เดี๋ยว บ่าวเหนือจะออกกันออกแล้วเอาไปข้างในนอกกับแพ็คมันยังดีพวกนั้นเนาะ
อืม
น้องเขาเป็นคนจังหวัดไหนเหรอ
คนเชียงรายเหมือนกันกับบ่าวเหนือจ้ะ
คนเชียงรายครับ
เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะเอา เฟซของน้องที่จำหน่ายเนื้อไก่ในเกาหลีขึ้นในคลิปให้พี่น้องดูเลย
โอ้ อาจารย์น้องมาส่งเยอะแท้
น้องเขาก็ส่งมาเยอะเกินจะบ่าวเหนือสาวอีสานก็เกรงใจน้องเขาพี่เด้
เปิดอาจารย์ คือส่งมาเยอะแท้
อันเนาะ
ฮะ
เนี่ยบึง
อันนี้ขอ บ่าวเหนือสาวอีสานขออนุญาตแกะก่อน เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานไม่สามารถเอากลับห้องได้สาวอีสานเนาะ
อืม กองโฟมมันเอาใส่ถุงไปไม่ได้จ้ะ
<laughs> แต่ แต่เตรียมกระเป๋าเตรียมอย่างอยู่ครับเพราะว่า
อืม
บอกบอกที่อยู่ให้น้องเขามาส่งของที่เนาะ
อืม เนี่ย
ป้า สาวอีสาน
เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะเอาใส่กระเป๋าไปเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปต่อให้พี่ๆน้องๆได้เห็นว่าในในร้านของน้องเขาในโรงงานน้องเขาน่ะน้องเขาทำอะไรขายบ้าง ใครสนใจก็สั่งน้องเขาได้เลยอืม
เนาะ อืมอืมเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ
ขออนุญาตเอาของกลับห้องก่อนนะคะ
เฮ้ยพี่น้องไปถึงห้องแล้วชาชานห้อนบ่
ห้องค่ะ
โอ้ยห้อนครับพี่น้องเลย มาถึงห้องแล้วครับเอา เนื้อไก่
อันนี้เนื้ออกมันเจ
พาด ราคานี่เท่าไหร่มั่วเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ต้องติดต่อน้องเขาเองราคาเนาะเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานก็ยังไม่ได้บอกไม่ได้ถามรายละเอียดน้องเขา
อืมแมนยูยังไม่ได้ถามรายละเอียดน้องเขาว่า
อืม อืม
น้องเขาขายราคาส่งราคาปลีกอย่างไง
ขายราคายังไง เพราะว่าเดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะเอาเฟซน้องลงในคลิปให้เลย
อืม
น้องก็จะโพสต์ขายของในเฟซตลอดจ้ะ
อันนี้บ่าวเหนือไม่ได้อุดหนุนน้องเขานะครับ น้องเขามีน้ำใจเนาะสาวอีสานเนาะ
น้องเขามีน้ำใจส่งมาให้บ่าวเหนือ
ส่งมาให้บ่าวเหนือสาวอีสานกินเพราะน้องเขาก็ติดตามคลิปยู
อืม
ยูทูบ ของบ่าวเหนือสาวอีสานนะครับ
อืม อืม
โอ้น้องเขาจะมาส่งมาหลายด้วยสาวอีสาน
เนาะส่งมาหลายๆบ่าวเหนือสาวอีสานก็เกรงใจจ้ะ
ปาดส่งมากี่ชิ้นนี่สาวอีสานนี่สี่แปด
อันนี้ยาอันนี้ยางสองกิโลพอดีเนี่ยเนี่ย
แปดครับพี่น้องเอ้ยส่งมาแปดถุงก็ขอบคุณเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม ขอบคุณน้องเขาและครอบครัวนำจ้ะ
ขอบคุณน้อง น้องอย่างก็น้องก็ซื้ออย่างก็สาวอีสาน
จะบ่ได้ถามชื่อหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนมันเหมือนอย่างก็สาวอีสานเหมือนก็บ่ได้ตั้งรักตั้งตัวเลยเนาะ
<laughs> เออ
แต่คือน้องเขาก็เข้าเข้ามาขอเป็นเป็นเพื่อนใน
เป็นเป็นเพื่อนสาวอีสานนานมากแล้วจ้ะ
สาวอีสานนานละ คนอยู่ในเกาหลีขอไปเป็นเพื่อนสาวอีสานนานกันนานแล้วครับแต่ส่วนมากก็จะมาขอในทางด้านที่เพิ่นขายอาหารเสริม
อืม
ครับขายอาหารเสริมขายอย่างนี้แบบนี้นะบ่าวเหนือก็เลยว่าโอ้อาจจะเพิ่นอาจจะไม่ได้ติดตามคลิปเขาเนี่ยนะ
บ่บางครั้งสาวอีสานก็ยืนยันยากจ้ะเพราะว่าสาวอีสานทำงานบ่ค่อยมีเวลาตอบข้อความจ้ะก็กลัวยืนยันไปแล้วน้องทักมาก็กลัวว่ายิงใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วพอดีน้องเขาอาจจะเห็นในเพจเนาะ
อืม
น้องก็เลยทักมาในเพจครับ
อืม
อ้ายบ่าวเหนือเป็นภาษาเหนือเนาะ
อืมน้องเป็นคนเชียงรายจ้ะ
น้องเป็นคนเชียงรายติดตามคลิปของอ้ายอยู่เนอร์พอดีน้องได้แฟนเกาหลี
อืม อืม เปิด
น้องมีโรงงานเนี่ยครับ
ชำแหละเนื้อไก่
ชำแหละเนื้อไก่ไก่ไก่เป็นตัวไก่เป็นทุกทุกชิ้นส่วนครับเป็นตับเป็น
ส่ง อืมมีทุกอย่าง อันนี้น้องส่งมาแค่ส่วนหนึ่งจ้ะ
ส่วนหนึ่ง
อันนี้เป็นกึ่นไก่เนาะภาคอีสานเขาก็ไตไก่
ไก่ไก่ละ
อันนี้ตับไก่
เออ
อันนี้เนื้อเศษไก่จ้ะ
เนื้อเศษไก่
อันนี้เนื้ออก
เนื้ออก
เออ อันนี้ก็โครงไก่จ้ะเนี่ย
อืมซี่โครงไก่
อันนี้
อันนี้อย่างไรนั่น
อันนี้น่าจะส่วนหนังไก่จ้ะ แม่นอยู่ดอกหนังไก่เนาะ หรือมันก็ส่วนคอ
แม่นอยู่ เออส่วนคอ
เอออาจจะเป็นส่วนคอ เนี่ย เป็นเมนูที่ร้านน้องมีแต่ร้านอื่นอาจจะบ่มี
กระดูกอ่อนไก่
เป็นกระดูกอ่อนจ้ะ กระดูกอ่อนของร้านน้องน่ะมีขาย
อ๋อ
ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วขายเป็นกิโล กระดูกอ่อนของไก่ตรงที่มันอยู่ตรงโค้งกลางหน้าอกนะแม่นบ่
อืม
แยกขายต่างหาก ร้านอื่นบ่มีเด้เนี่ย
น้องเขาแพ็คอย่างดีนะครับซีนอย่างดีเราบอกวันที่ทำเนาะ
อืม อืม
โอ้นี่สองกิโลไปได้สองจานด้วย
มีวะ อืม มีวันที่มีมาตรการ เอช เอ ซี ซี พี เนี่ยจะคือสะอาดห้าสอเลยล่ะ มีโรงงานถูกถูกสุขลักษณะอนามัยเลยนะโรงงานน้องเขา
อืมแม่นอยู่
แล้วก็อีกเมนูเนี่ย เป็นเมนูที่น่าแนะนำของทางร้านน้องเขาร้านอื่นบ่มีบ่ได้ทำ
ไก่บดพร้อมกระดูกแหละ
คือ เออเป็น
เป็นกระดูกเป็น
คอไก่บดสั้นแม่นบ่น้องว่า
อ๋อ
สงสัยน่าจะเป็นส่วนคอไก่บดจ้ะแล้วสามารถเอามาทำแบบผัดชา แบบเมนูที่เหมือนกับกินกบว่าซั่น
คั่วกลิ้ง
เออคั่วกลิ้งจ้ะ
คั่วกลิ้งผัดเผ็ดนะสารโอ้ได้อร่อย
เออผัดเป็ดมันก็จะเป็นกระดูกนิดๆเหมือนกับพวกกินกบกินหยังล่ะ
อันนี้ของของที่บ่าวเหนือเคยซื้อเจ้าอื่นก็ไม่มีนะเนาะอันนี้ก็ไม่มีครับนี่นะโอ้ได้เยอะมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่มีจ้ะ เออ ร้านน้องจะมีเนี่ยจะมีเนี่ยกับกระดูกไก่เนี่ยจะแปลกแตกต่างจากร้านอื่นอืม
โหนี่กิโลสารมันนักแท้
สองกิโล
สองกิโลโอ้อันนี้ก็สองกิโลสารนี่อันนี้ก็สองกิโล
อืม ก็ไม่ได้มีแค่เมนูเท่านี้นะมันก็จะมีตีนไก่ก็จะมีตูดไก่ก็จะมีแต่ร้านน้องมีทุกอย่างที่เป็น
ไก่เปื่อยไก่สาว
อาหารที่ทำจากไก่อืม
มีทุกอย่างเนาะ
ทำทุกอย่างที่ทำจากไก่มีน่องมีตัวหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวบ่าวเหนือจะเอาเพจน้องเขาขึ้นให้พี่เขาลองไปติดไปสอบถามกันราคาเองเนาะ
อืม เพราะว่าบ้านหนูเสียสารอืม
บ่าวเหนือบ่สามารถจะบอกราคาได้ครับเพราะว่าบ่าวเหนือไม่ได้รู้เลย
ยังไม่ได้ถามรายละเอียดจากน้องเขาเลยแต่พอดีน้องเขาก็รีบส่งมาให้กิน
อืม เหมือนกับน้องเขาอาจจะรู้ว่าบ่าวเหนือสาวอีสาน ได้หยุดงานพร้อมแล้วเลยส่งกับข้าวให้เขากินพร้อมเลยนะแต่น้องแต่น้องเขาติดต่อมาประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์
อืม
วันสิบเก้าหรือยี่สิบนี่ละ
อืม
เนาะ สิบเก้ายี่สิบวันที่ยี่สิบตอนเย็นเท่าแกก็บอกให้หยุด
อืม
ก็พอดีเลยน้องเขาก็ส่งมาวันนี้
อืม
มาถึงวันนี้นะสาวๆเนาะสองสามวันครับ
อืม สำหรับคนไทยที่มาทำงานอยู่เกาหลีแล้วมามีเวลาออกไปซื้ออาหารแล้วอยากกินเมนูไก่นะก็ลองติดต่อสอบถามใน เฟซบุ๊ก ของน้อง
เดี๋ยวก่อนเนิ่นน้อง
เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะ เฟซบุ๊ก น้องขึ้นในคลิปนี้เลยจะสอบถามราคาได้เลย
เมียนอยู่
น้องก็ส่งทั่วเกาหลีจ้ะ เป็นโปรโมชั่นแบบรวมห้าถึงหกกิโลหรือว่าเจ็ดถึงแปดกิโลส่งฟรีก็มีจ้ะ
นี่นี่สาวซัน ชื่อว่า ซองอึนแม่นบ่เออเว้ย นี่โทรศัพท์สายสารโอ้ซื้อมาตั้งแต่ แปดปีเก้าปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โน้ตสาม โน้ตสามยังมีชีวิตรอดมาทุกวันนี้
ซองอึนโอป้ากะ เออซององอึนโบอา
อาจจะเป็นชื่อ ลูกน้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจสาวอีสานยังไม่ได้ถามรายละเอียดชื่อน้องชื่ออย่างก็ยังไม่ได้ถามกันเลยจ้ะน้องก็ส่งของมาให้เรามีน้ำใจมากเลยอ่ะ
เมียนอยู่ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะเอาเพจของน้องเขาขึ้นข้างหน้าให้พี่เขาเนาะ
อืม แต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็ส่งน้ำปูไปให้น้องชิมอยู่
นี่พี่น้องเอ้ยนี่บ่าวเหนือขึ้นเอาข่าวก่อน
อืม
ชองอึล เนี่ยนะโบอาก็จะเออ
โบอาอืม
น้องเขาจะขายเพจเพจน้องเขาจะขายไก่ขายหยังนะครับเขาไปติดต่อสอบถามราคา
อืม
หรือว่า แล้วแต่ในความชอบของเขา
บางครั้งอาจจะเขาไปทำเขาซื้อไปขายต่อก็ออกไปถามราคาน้องเองอาจจะมีทั้งขายปลีกและขายส่งถ้าซื้อเยอะน้องก็อาจจะมีส่วนลดให้อยู่
อืม โอ้แต่ขอบคุณน้องขนาดเด้อมาได้มารู้จักชื่อเนาะเจ้าลองชื่อซ้อนก็สถานที่
อืม ชองอึนโบอา
เออน้องชองอึนหรือว่าน้องสาวอยู่เชียงราย
อืม อืม
ตับไก่นะบ่าวเหนือสั่งมา เหนียวอยากกินตั้งนานนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังไม่ทันได้กินเลยวันนี้น้องเขาส่งมาให้โอ้ยก็ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มีให้พี่ทั้งสองคนนะคะ
อืมขอบคุณนะครับ ที่บ่าวเหนือคิดว่านะเป็ดตับเป็ดไตยางน้อยก็แปดพันเก้าพันมานะที่ไปขายกันเป็นกิโลนะครับ
อืม ทั้งหมดนี่ก็น่าจะเป็นสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าวอนเนี่ยเป็นเงินไทยเฮากับพันบาทเลยนะจ๊ะจ้ะพันกว่าบาทเลยได้นี่
โอ้สามหมื่นสี่หมื่นเนาะ ทั้งรวมค่าส่ง แน่นอยู่ โอ้โอกไก่นะพี่น้องเว้ย
อืม
วันนี้เขาจะมาลดความอ้วนเนาะนี่ โอ้ตะกี้ไปหิ้วของมาพี่น้องคนละพอข้างหลังเนี่ยสาวจานเอาพักไว้พี่มาดูเนี่ย
อืม นี่ เนี่ย เพราะว่า
ไปหาซื้อ
น้องๆน้องๆหลายคนว่าพักเทศพี่สองคนทำไมถูกจังเลย
อืม
มันก็ถูกจริงๆนะ เนี่ย อันนี้สามร้อยวอนเองจ้ะแพ็คผักเนี่ย เนี่ยสามร้อยวอน
แม่นดู
อืม
นี่สามร้อยวอน
อืม
สามร้อยวอนครับ อันนี้ก็ห้าร้อยวอน
สามร้อยวอนจากบาท
พัก สามสามเก้าเก้าบาท
เก้าบาทนี้เนี่ย แม่นบอก
โอ้อืมประมาณเก้าบาทอ้าวกินง่ายเลย
เนี่ย ผักแพ็คเนี่ยเก้าบาทจ้ะ
สามสามเก้าที่ยิงมาถึงเก้าบาทครับ
อืม
อันนี้ห้าห้าสามสิบห้าประมาณสิบสองบาท
อืม อันนี้กับเก้าร้อยแปดสิบถ้าพันวอนก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามบาทจ้ะเนี่ย
อืม
เนี่ย
นี่ครับกับใบงาไปทำมาแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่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 
อืม
ไปห่อไปแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เราเหนือควักมาก่อน เพราะว่ากับข้าวบนเหนือแล้วเยอะเยอะพี่น้องน้องก็ส่งมาสมทบอีก
อืม อันนี้ก็เนี่ยจ้ะสองหัวบรอกโคนี่ยี่สิบห้าบาท
สองหัวยี่สิบห้าบาทครับ
อืม
นี่พันเดียว
ของถูกจริงๆนะเขต
ของถูก
เขตบ้านหน่วยสายสายอยู่เนี่ยผักถูกมากจ้ะ
ถูกมากมากเลย เนาะเฟซพี่น้องใบงานนี่มันก็ทำมาได้สวยสวย งอมสาวสารแกะใบงานพี่มาดูแล้ว
โปรโมทไก่ให้น้องมาแก่ผักเลย <laughs> ทำใบงากับไม่ใช่ง่ายๆนี่จะมัดบ่เป็นก็มีนะสำหรับคนที่เคยทำสวนใบงาก็จะหู้เลยมันต้องละเอียดอ่อนจ้ะ
บ่ บ่ โอ้ โอ้ยสาวสารบางเหนือไปเลือกเอาอันเละแต่
ฮะ
พี่น้องเอ้ยเนี่ยเปิดทำมาได้สวยสวยพุ่นน่ะ
อืม
ใบงาไปทำมาเป็นมัดแบบนี้ครับนี่นะ
คนที่มัดบ่เป็นก็มีนะจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสานนะถ้าไปทำสวนใบงาบ่ฮู้ว่าจะมัดเป็นหรือเปล่า
ห้ามัด หนึ่งพันได้เท่านั้นแหละ
อืมยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
อืม
ตกมัดละห้าบาท
อืม
ห้าบาทไทยเขานะครับนี่นะ
มันถูกจริงๆเด้อจ้ะ
ถูกหอม
เนี่ยเอาแพ็คทั้งแพ็คเก้าบาท
อืม
อืม
เมนดู ฝากเพจน้องเขาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเป็นเดือนสารแน่ขอบคุณน้ำใจของน้อง
อืม ขอบคุณน้ำใจทางน้อง
อืม บางครั้งเขาไม่เห็นหน้ากัน
อืม
เนาะแต่น้อง
พี่กับพี่บ่าวเหนือกะ อย่างก็อยากจะอวยพรให้น้องกิจการของน้องทั้งน้องและครอบครัวและแฟนที่
อืมแม่นอยู่
เดี๋ยวนี้น้องเขากำลังจะเปิดโรงงานไก่โรงงานใหม่พร้อม
แม่นอยู่
กำลังจะขยายกิจการจะเพิ่มเริ่มในปีหน้านี้
อืม
ก็ขออวยพรให้กิจการของน้องเจริญรุ่งเรืองเนาะมี
ครับ
มีลูกค้าในเกาหลีติดต่อไปซื้อของเยอะๆ ให้น้องมีกิจการรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆร่ำรวยร่ำรวย
อืม
สมกับที่น้องมีน้ำใจให้กับพี่ทั้งสองคนนั้นเนาะอืม
แม่นอยู่ นี่ก็เข้านี่พี่เขาก็จะเอามาถ่ายคลิป
อืม
เนาะมาถ่ายคลิป
อืม
ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่ ที่ที่ยังรักกันเนาะ
อืม
ยังรักกันแล้วก็ติดต่อสอบถามมาขอ
อืม
น้องก็ว่าส่งมาให้บ่าวเหนือ กิน
น้องก็บ่ได้บอกว่าช่วยโปรโมทขายของให้น้องด้วยนะพี่น้องก็บ่ได้ส่งข้อความมาแบบนั้นเลยจ้ะน้องแค่บอกว่าอืม
ไม่ได้บอกว่าช่วยโปรโมทเนาะเออ มีมีแต่บ่าวเหนือสาวอีสานขออนุญาตน้องอีกว่า
อืม
ไอ้บ่าวเหนือกับสาวอีสานขออนุญาตเอาเพจน้อง มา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 ลงคลิปได้บ่
อืม
ก่อนที่เขาจะทำอย่างเขาต้องขออนุญาตเจ้าของมาก่อนน้องเขาว่าก็ก็เป็นยัง
อืม ว่าเป็นหยังพี่ว่าซั่นอืม
อืม เป็นยังพี่ วันนี้น้องเขาก็มีน้ำใจนั่นแหละครับเนี่ยนะครับน้ำใจคนไทยเรา
อืม แต่ส่งมาให้กินจ้ะ
เออน้ำใจคนไทยเราไม่ทิ้งกัน นี่ยี่ห้ออย่างก็สายสารนี่เปิดทีมือก่อน
อืม อ่านบ่ออกอ่ะใช้อ่านบ่ออก
บอกที่สายสารว่ากี้นะฮะเนาะ H R H H A C C P
H A C คือเป็นอาหาร
ออยบรรเทานั่นกะ
เออกระถูกมาตรฐานอุตสาหกรรมมาตรฐานสาธารณสุขอย.ของกินอย่างสินะ
อืมถ้าพูดผิดอย่างไปก็ขอโทษขออภัยอาจจะไม่รู้ความจริงในสาวสารเนาะมีสติกเกอร์ทุกอันเลยสาวสารเลย
อืม อืมอืม
ไป ขอบคุณ
น้อง
น้องเนี่ย
ซองอึนโบดา
ซองอึน โบโบอาอืมขอบคุณนะครับ
โบอา เดี๋ยวพี่จะไปถามชื่อเล่นน้องใหม่ก่อนพี่ก็ลืม
เมนดู แต่บางเหนือก็ทรงน้ำปูกับพี่ลาบ
อืม อืม
ตอบแทนน้องเขาไป
อืม
อาจจะเป็นเนาะสีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะน้องเขาก็มีน้ำใจอันอันมากมายเลยส่งบ่าวเหนือสาวสารกิน
อืม อืม
ก็ถือว่าต่อ
อืม
ต่อชีวิตบ่าวเหนือสาวสารในช่วงจะตกงานกับประหยัดเงินพี่เยอะเลยเนาะขอบคุณน้องนะครับ ที่ยังยื่นมือเข้ามาช่วย
อืม
นะติดตามคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณน้องในครอบครัว และก็พนักงานทุกคนในโรงงานของน้องเลย
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน
อืม
มีความสุขในทุกๆวัน
อืม
และการร่ำรวยร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงทุกๆคนที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะคะ
ครับ สวัสดี
ดูแลสุขภาพกันทุกคนค่ะ
ครับติดตามเจอกันคลิปใหม่นะครับ
กดกระดิ่งไว้ด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่
อย่าลืมกดดิ่ง ครับติดตามคลิปหน้านะครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม